ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับวันนี้ผมก็ได้นำเอาตัวเลขนะครับ3ตัวนะครับเลขคู่คี่นะครับนำให้ท่านสมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ในสูตรนี้นะครับก็เดินดีมากนะครับเพราะว่าเข้ามาแล้วก็22งวดนะครับงวดนี้ก็เป็นงวดที่23นะครับก็รู้สึกว่า ยังไม่พลาดนะครับน่าติดตามมากนะครับสูตรนี้นะครับคู่คี่นะครับสำหรับต่อละงวดนะครับ บางงวดเขาก็ออกเลขคู่นะครับบางงวดก็ออกเลขคี่นะครับก็ ดูเป็นแนวทางเอาไว้นะครับตามที่ชอบของเราก็จัดนะครับ ส่วนมากนะครับเขาจะมาที่เลขล่างมากกว่านะครับ ก็มีขึ้นบนอยู่บ้างธรรมดานะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับ <coughs> แล้วก็สูตรของเราก็ ท้ายคลิปก็จะมาแนะนำสูตรนะครับตอนนี้ก็ดูไว้เป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ตัวเลขก็อาจจะนะครับการบวกการคำนวณก็จะยากหน่อยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับ สถิติของเรานะครับเลขที่ทำมาก็ นะครับ4 5 3ล่าง4ล่าง1 1นะครับก็เราก็ใช้นะครับการคำนวณเราก็ใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อยทุกครั้งนะครับ ร้อยมาบวก2นะครับเราก็ได้มาที่6นะครับ6บวก2แล้วก็ได้8 8บวก4ก็ได้มาที่3นะครับกับเป็นเลขคู่นะครับ เลขคู่ก็มีออกมาที่เลข6นะครับ6 7นะครับเข้ามาที่เลขล่างนะครับ เข้ามาที่เลข6ล่างนะครับต่อมานะครับ7 8 2ล่าง6 7นะครับเราก็ใช้7นะครับหลักร้อยนะครับ7บวก2เราก็ได้มาที่9นะครับ9มาบวก2นะครับเราก็ได้มาที่1 1บวก4ก็ได้5นะครับ เราได้มาที่9 1 5นะครับเป็นเลขคี่นะครับ เลขที่ออกมานะครับก็คือ91นะครับ4 7 8ล่าง91นะครับก็เข้ามาที่เลขล่างนะครับ <coughs> ครับก็มาดูกันเลยนะครับอันนี้ก็ได้มาที่682นะครับ682ก็เข้ามาที่นะครับ46นะครับ812ล่าง46นะครับก็ต่อมาก็026นะครับเลขที่ออกมาก็คือ66นะครับ202ล่าง66นะครับก็เข้ามาที่เลข6ล่างนะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่เลข44นะครับ44ล่างนะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่63นะครับเข้ามาที่เลข6นะครับ63นะครับต่อมาก็เข้ามาที่14นะครับก็เข้ามาที่เลข1นะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่91นะครับก็เข้ามาที่เลขล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่85นะครับเข้ามาที่เลข8นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่89นะครับก็เข้ามาที่เลข9นะครับก็มีเลขคู่เลขคี่นะครับ แล้วก็มาดูกันต่อนะครับ ครับเข้ามาที่เลข9กับ7นะครับ9 7นะครับอันนี้ก็เข้ามาที่เลข1กับ3นะครับ1 3 7ก็ได้เข้ามาที่63นะครับเข้ามาที่เลขบนนะครับ มีบนอยู่นะครับ2งวดนะครับ อันนี้ก็กลับมาที่เลขล่างเหมือนเดิมนะครับเข้ามาที่43ล่างนะครับ ต่อมาก็79ก็เข้ามาที่เลขล่างนะครับ79ล่างนะครับ ต่อมาก็8778ล่างนะครับ ต่อมาก็90เข้ามาที่เลขล่างนะครับ ต่อมาก็ได้มาที่เลขคู่นะครับคู่ก็ เข้ามาที่เลขบนนะครับก็เข้ามาที่เลข98นะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็793นะครับก็เป็นเลขคี่นะครับก็ออกมาที่17นะครับเข้ามาที่เลข7นะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็เข้ามาที่เลข9นะครับเข้ามาที่เลขบนนะครับ90นะครับ690ล่าง60นะครับเข้ามาที่เลขบนนะครับเพราะว่าเลข9นะครับ ต่อมาก็ลงล่างเหมือนเดิมนะครับเข้ามาที่42ล่างนะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่เลข3นะครับเข้ามาที่31นะครับเข้ามาที่เลขล่างนะครับ มาดูงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมาเขาก็เข้ามาที่ ได้มาที่9นะครับเขาเข้ามาที่เลขล่างแล้วก็บนนะครับ9กับ3นะครับก็เข้ามาที่8 9แล้วก็3บนนะครับก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ <coughs> มาดูงวดนี้นะครับการคำนวณก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะ ได้เลขตัวเดียวกันเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามี3มี3อีกนะ เลขตัวเดียวกันเหมือนเดิมนะครับเราใช้5นะครับบวก2นะครับอันนี้ก็5บวก2นะครับ5บวก2นะครับ อันนี้ก็6บวก2นะครับก็แหละนะครับก็เหมือนกันที่งวดนี้นะครับก็5บวก2นะครับ5บวก2แล้วก็ได้7นะครับ7บวก2แล้วก็ได้9 9บวก4ก็ได้3นะครับก็ในเลขตัวเดียวกันกับงวดที่แล้วนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ เราได้มาเป็นเลขคี่นะครับงวดที่แล้วก็เป็นเลขคี่นะครับ งวดนี้ก็เลขคี่นะครับงวดนี้ก็เป็นเลขคู่นะครับก็ คู่ก็ลงล่างคี่ก็ลงล่างนะครับอันนี้ก็เข้ามาที่เลขล่างนักเดิมนะครับ งวดนี้7หรือ9ที่3จะมานะครับก็เอาไปดูเป็นแนวทางนะครับ สถิติก็22งวดนะครับงวดนี้ก็เป็นงวดที่23นะครับก็ยังไม่หลุดนะครับก็เอาไปดูเป็นแนวทางนะครับชอบตัวไหนก็หาตัวเลขมาจัดมาใส่กันนะครับก็อาจจะมีโชคได้นะครับก็ลองไปพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ